กี้ก้อยนะฮะขึ้นเทรนด์ Twitter มาหลายวันมาก คุณผู้ชมฮะวันนี้เนี่ยมีบทสรุปออกมาแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้เอาสักหน่อยแล้วกันเอาสักหน่อยแล้วกัน คุณผู้ชมครับนิกกี้ก้อยเทรนด์ติดติดเทรนด์อันดับหนึ่งเลยนะฮะมาหลายวันมากแล้วหลายคนเนี่ยคือก็บอกว่า จับตารอดูอยู่ว่าสรุปแล้วคู่รักที่มีการแบบหลุดออกมาว่าจะเลิกกันเนี่ย จะใช่คู่นี้ไหมก็คือคุณนิกกี้ณฉัตรกับคุณก้อยนะฮะคุณก้อยอรัชพรนะฮะคู่นี้ถ้าจำกันได้นะครับคบหากันมาเนี่ย เกือบสามปีแล้วถ้าจำไม่ผิดเหมือนคุณนิกกี้เนี่ยบอกว่ายี่สิบห้ามีนาคมนี้นะครับ จะครบสามปีตั้งแต่เขาเจอกันครั้งแรกนี่เนี่ยนี่อันนี้เหมือนคนตามเลยเนาะอ่ะประมาณนี้แต่ว่าหลายคนสงสัยนะว่าสุดท้ายเลิกกันจริงไหมแล้วมีการไปโยงถึงมือที่สามก็คือคุณนุ่นสุทธิภา ที่แบบไปทำคอนเทนต์คอนเทนต์ทาง YouTube นี่นี่นี่ไปทำคอนเทนต์กับคุณนิกกี้บ่อยแล้วก็ประมาณว่าไปเห็นว่าแบบใกล้ชิดสนิทสนมกันจนแบบกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดียว่า แน่ๆเลยมือที่สามเลยเป็นปัญหาให้คุณนิกกี้กับคุณก้อยเนี่ยมีรอยร้าวออกมาคุณผู้ชมฮะคุณนุ่นก็มีการแจงออกมาแล้วนะครับว่า ไม่ใช่นะฮะความสัมพันธ์ของคุณนุ่นกับคุณนิกกี้เนี่ยมันเป็นพี่เป็นน้องที่หวังดีต่อกันเท่านั้นนี่แจงมายาวเลยนะครับเนี่ยเจ้าตัวลงท้ายด้วยว่าขอบคุณที่เปิดใจรับฟังเธอชี้แจงประมาณว่าเป็นพี่น้องที่ผลักดันกันในเรื่องการทำงานและ support กันเสมอนะฮะยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้เลยกับเรื่องความสัมพันธ์เขาแยกแยะเรื่องราวส่วนตัวกับเรื่องงานได้อย่างชัดเจนมากๆแล้วก็พอจะรับรู้กับความสัมพันธ์ของคุณนิกกี้กับคุณก้อยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วว่าทั้งคู่มีปัญหากัน นี่เธอบอกแบบนี้นะฮะก็ทำให้กระแสที่โจมตีเธอเนี่ยก็ซาลงได้บ้างนะครับคุณผู้ชมฮะ แต่เอาละตัดสลับมาวันนี้เลยดีกว่านะครับ วันนี้คุณนิกกี้กับคุณก้อย ออกมานั่งคู่กันเลยนะครับแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดผ่าน YouTube Channel ของคุณนิกกี้ณฉัตรนั่นเองนะฮะอันนี้คือภาพวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะคุณนิกกี้เนี่ยสวมเสื้อแมนยูไนเต็ดแล้วก็อุ้มไอเนี่ยเจ้าน้องหมาเขานะฮะกับคุณก้อยวันนี้ออกมาแล้วมีโกบอยคนหนึ่งนะฮะ ทั้งคู่ยืนยันว่า สองสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ได้เจอกันเลยนะครับไม่ได้เจอกันจริงๆและทั้งสองคนเลิกกันแล้วนะครับเลิกกันแล้วยืนยันนะฮะและสาเหตุที่เลิกกันไม่มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของมือที่สาม เป็นการเลิกกันเพราะ การลองมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนั้นมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆนี่เขาบอกมันเข้ากันไม่ได้นะฮะ และสุดท้ายเนี่ยที่อยากจะบอกเขาบอกว่าเขาเลิกกันด้วยดีนะครับเลิกกันทั้งที่ยังรักกันอยู่ และไม่ได้ทะเลาะกันคือต่างคนต่างมีน้ำตาจริงแต่ณวันนี้คือโอเคต้องต้อง move on และต้องเดินต่อไปข้างหน้าอ่ะลองฟังบางช่วงบางตอนดูนะฮะที่คุณนิกกี้กับคุณก้อยออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ
ที่เลิกกันตอนนั้นน่ะเราก็ยังพูดกันดีไม่
ก็อยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆเราสองคนก็คือเลิกกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดี จริงๆได้คุยกันตั้งแต่วันที่เลิกกันก็ด้วยดี แต่มันก็อาจจะยังมีแบบการจัดการอารมณ์กันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ก็เลยอยากมาบอกแบบให้ทุกคนเออรู้ด้วยทั่วกันว่าเออก็ได้คุยกันตกลงกันแล้วว่าเลิกกันนะคะ
อืม ครับ ตอนที่เลิกกันตอนนั้นน่ะเราก็ยังพูดกันดีไม่มีการทะเลาะกันไม่มีการขึ้นเสียงกันไม่มีการใช้อารมณ์กันเลิกกันด้วยความรักเอางี้ดีกว่า
พอมันลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีบางจุดที่เราแบบ เออ มันเหนื่อยต่อต่อการปรับกันแล้วเราเลยรู้สึกว่าเออพอก่อนดีกว่า
ครับ อืม
ก็แค่นั้นเอง
ตั้งแต่วันที่แบบว่าตัดสินใจเป็นแฟนกับน้องก้อยนะเกือบสามปีแล้วน่าจะครบสามปีวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมคือวันแรกที่แบบว่าเจอกันไม่เคยนอกใจแฟนแม้แต่ครั้งเดียว
คุณนิกกี้ก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าตั้งแต่คบหากับคุณก้อยมาเนี่ยสามปีไม่เคยมีนอกใจไม่เคยมีนอกกายเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัดปัญหาเรื่องของมือที่สามไปเลยแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้อาจจะดูเคอะๆเขินๆเนาะถ้ามาทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าขอเวลาสักพักหนึ่งก็อาจจะกลับมาทำงานร่วมกันได้ตามปกติเหมือนเดิมด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะอ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านเลยแล้วกันนะฮะแฟนคลับเยอะมากนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็อย่างตอนที่มีการออกมาเปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่แค่โกบอยอยู่นะรู้สึก คุณแม่ของคุณก้อยอรัชพรก็อยู่ด้วยนะฮะที่ที่ตรงที่เขานั่งคุยกันนะครับเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับสำหรับทั้งสองท่านนี้นะครับยังไงก็ทั้งสองท่านก็มีผลงานกับทาง เวิร์คพอยท์ อยู่ต่อเนื่องเลยด้วยนะครับ